สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญศาลาดำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ จุดแรกนะครับ เรามาชมลักษณะตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ดจะเป็นลักษณะการตอกครับ เรามาชมลักษณะการแกะบล็อกใบหน้าหลวงพ่อเกษมและตัวหนังสือนะครับ การแกะบล็อกจะมีความคมชัดและสวยงามครับ และหากเราสังเกตใบหน้านะครับ บริเวณดวงตาของหลวงพ่อทั้งสองข้างจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ บริเวณปากหลวงพ่อจะมีเส้นขีดตามที่ลูกศรชี้นะครับ เรามาชมจุดนี้นะครับ จะมีเส้นแตกบริเวณข้างหูนะครับ ต่อมาครับข้างศีรษะหลวงพ่อจะมีเม็ดผดอยู่บริเวณสองจุดครับ บริเวณคำว่าเขมโกนะครับ เราจะเห็นเม็ดติ่งอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ และตรงคำว่าเกษมนะครับ ตัวสระเอจะมีเส้นแตกครับ เรามาชมลักษณะด้านหลังของเหรียญนะครับ พื้นเหรียญจะมีความเรียบตึงนะครับ และตัวหนังสือจะมีความคมชัดครับ เราสังเกตตรงยันตัวนี้นะครับ จะมีเม็ดไข่ปลาอยู่นะครับ เรามาชมขอบนะครับ บริเวณใต้ของพศนะครับ จะมีเส้นติ่งอยู่บริเวณจุดนี้ครับ และเรามาชมขอบของเหรียญนะครับ บริเวณจุดนี้จะมีรอยย่นนะครับ และเราสังเกตนะครับ บริเวณหูเจาะด้านหลังนะครับ จะมีการตะไบครับ และเรามาชมลักษณะขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ การตัดจะเป็นการตัดหยาบและมีการฉีกขาดแบบผิวมะละทั่วทั้งเหรียญนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดบันทึกไว้เป็นความรู้ได้นะครับ สวัสดีครับ